Gladiolus ดอกไม้แห่งคำมั่นสัญญา ความรัก ความผูกพัน ส่งมอบให้กันเป็นสื่อแทนใจ แสดงถึงความรักอันบริสุทธิ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Chaya มาดามเปิ้ลเวิร์นค่ะ วันนี้ Chaya นำความงามของดอกซ่อนกลิ่นฝรั่ง gladiolus หรือดอกคำมั่นสัญญามาแบ่งปันเล่าสู่กันฟัง มารู้จักที่มาของดอก gladiolus พร้อมความหมายดีๆของแต่ละสีกันค่ะ gladiolus เป็นพืชหัว ลักษณะของหัวจะคล้ายกับหอมหัวใหญ่ และจะใช้หัวในการเพาะปลูกค่ะ ลักษณะของลำต้นจะสูง หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ลักษณะของใบจะเรียวยาวคล้ายดาบ ซึ่งจะสอดคล้องจากภาษาละติน gladius ซึ่งแปลว่าดาบ ดอกไม้ชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดในแถบทวีปแอฟริกา บริเวณแอฟริกาใต้และเกาะมาดากัสการ์ gladiolus เป็นไม้ตัดดอกที่มีช่อยาว สีสันสวยงามสะดุดตา ซึ่งมีมากกว่า สองร้อยสี่สิบ สายพันธุ์ และมีมากมายหลายสีให้ได้ชื่นชม เช่นสีแดง ขาว เหลือง ชมพู และสีม่วง มารับฟังความหมายดีๆของแต่ละสีกันค่ะ ความรัก ความโรแมนติก เหมาะสำหรับมอบให้คนที่คุณรักในวันวาเลนไทน์หรือโอกาสต่างๆ ที่แสดงถึงความรักความจริงใจของคุณ เป็นความหมายของสีแดงค่ะ ความหมายของสีเหลืองจะหมายถึงความสุขสนุกสนาน ความเป็นมิตรภาพ เหมาะสำหรับให้คนที่คุณอยากให้เขามีความสุข รวมทั้งคนในครอบครัวและเพื่อนฝูง ส่วนสีชมพูจะแสดงถึงความโรแมนติก ความนุ่มนวล และความรัก เหมาะสำหรับมอบให้คนที่คุณรักและนับถืออย่างจริงใจ มาฟังความหมายของ gladiolus สีขาวกันค่ะ จะแสดงถึงความสดใสความสะอาด เหมาะสำหรับใช้ในงานแต่งงานหรือพิธีกรรมทางศาสนา หรือมอบให้คนที่คุณเลื่อมใสศรัทธา ส่วนความหมายของสีม่วงจะแสดงถึงความสูงส่ง ซื่อสัตย์ เข้มแข็ง และความสวยงาม สง่างาม ซึ่งสีนี้เหมาะที่จะมอบให้เพื่อน หรือคนที่คุณรัก เพื่อแสดงถึงการให้กำลังใจ และความเชื่อมั่นที่คุณมีให้อย่างจริงใจ gladiolus เป็นดอกไม้สวยงาม เป็นดอกไม้แห่งคำมั่นสัญญา ความรักความผูกพัน สามารถมอบดอก gladiolus ได้ทุกโอกาส ทั้งให้แทนคำมั่นสัญญา หรือจะใช้ในโอกาสพิธีมงคลต่างๆ แสดงความยินดีต่อการประสบความสำเร็จ แสดงถึงความรัก ความจริงใจ แทนคำขอบคุณ ส่วนความหมายของ gladiolus จะหมายถึงคำมั่นสัญญา ความเชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งความหมายนี้เองเป็นที่มาของชื่อดอกคำมั่นสัญญาที่ทางบ้านเราเรียกกันค่ะเพื่อนๆ ส่วนสาระของดอก gladiolus หรือซ่อนกลิ่นฝรั่ง ที่ Chaya นำมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังก็ได้จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจจนจบคลิป ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ มีใครตาดีเห็นแมงเต่าทองไหมเนาะอยู่ในช่อดอกเต็มเลยนะคะ ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจในวิดีโอต่อๆไปค่ะ ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ